สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบบอนสีทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมารู้จักบอนสีกระถางนี้กันนะคะ ซึ่งบอนสีกระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีไก่แก้วตัวงามนะคะ หรือไก่ตัวงามนั่นเองนะคะ เรามาดูลักษณะใบของบอนสีไก่แก้วตัวงามกันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะมีรูปลักษณะคล้ายๆกับรูปหัวใจนะคะ แต่ลักษณะใบจะพลิ้วๆหน่อยนะคะ แล้วก็สีของใบนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งบอนสีไก่แก้วตัวงามนะคะ หรือไก่ตัวงามนะคะ จะเป็นบอนสีที่กัดสีนะคะ ตอนนี้กัดสีแล้วนะคะ เมื่อเขากัดสีนะคะ สีของเขานะคะจะออกสี แดงๆส้มๆนะคะ ส้มๆออกแดงๆนะคะ เราจะเห็นว่า เขากัดสีแล้วจะเป็นสีส้มๆออกแดงๆนะคะ กระจายทั่วใบเลยนะคะ แล้วก็จะมีเมื่อกัดสีแล้วนะคะ จะมีจุดสีเขียวๆนะคะ เป็นจุดๆนะคะ คล้ายๆกับหนังไก่นั่นเองนะคะอันนี้คือลักษณะใบของบอนสีไก่แก้วตัวงามนะคะ ซึ่งมี สะดือของเขานะคะ สะดือของเขาก็จะออกเป็นสี เขียวๆนะคะ แล้วก็มีกระดูกและเส้นของใบนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ แต่เมื่อกัดสีแล้วจะเป็นสีส้มออกแดงนะคะ อันนี้คือลักษณะใบของเขานะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะหลังใบหรือใต้ใบของเขานะคะ ลักษณะหลังใบหรือใต้ใบของเขานะคะ ก็จะเป็น สีเขียวขาวขาวใสๆอย่างนี้นะคะ ตรง กระดูกและเส้นใบของเขานะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวออกใสๆนะคะ อันนี้คือหลังใบของบอนสีไก่แก้วตัวงามหรือไก่ตัวงามนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งเป็นบอนสีนะคะที่ สวยมากๆนะคะ ก็ราคาก็สามารถจับต้องได้นะคะ กระถางนี้นะคะก็ได้ซื้อมาเลี้ยงมาปลูกมาสะสมในราคา 300 บาทนะคะ ก็ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบบอนสีนะคะที่มีสีเขียวนะคะ แล้วก็กัดสีออกสีส้มออกแดงนะคะ ก็แนะนำบอนสีไก่แก้วตัวงามนะคะ หรือไก่ตัวงามนะคะนำมาเลี้ยงมาปลูกมาสะสมกันได้นะคะ ซึ่งราคาก็ไม่สูงมากนักนะคะ กระถางนี้ 300 บาทนะคะ เรามาดูลักษณะลำต้นและก้านของเขานะคะ ลำต้นและก้านของบอนสีไก่แก้วตัวงามนะคะ เราจะเห็นว่าลำต้นและก้านของเขานะคะ เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ลำต้นและก้านของเขาจะเป็นสีเขียวออกสีเขียวอ่อนนะคะ ทั่วก้านเลยนะคะจนสุดก้านเลยนะคะ ซึ่งเป็นบอนสีที่กัดสีแล้วสวยมากๆนะคะท่านใดที่ชื่นชอบบอนสีที่มีสีเขียวกัดสีแล้วเป็นสีส้มออกแดงนะคะก็แนะนำบอนสีไก่แก้วตัวงามนะคะซึ่งราคาไม่แพงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีโอกาสได้นำไก่แก้วตัวงามหรือไก่ตัวงามนะคะมาให้ทุกท่านได้รู้จักและได้รับชมกันนะคะหากมีข้อ พลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ